ใหญ่แล้วมันลดไม่ได้เราพยายามหลายครั้งแล้วมันใหญ่เกินไปมันใหญ่เกินไปก็เลยตัดสินใจที่จะดูดไขมัน เคยออกกำลังกายอดอาหารทุกอย่างค่ะ IF แบบหลายวิธีมากไม่ลงเลย
ระยะเวลาการตัดสินใจเนี่ยค่ะใช้ระยะเวลานานไหม
ไม่ถึง1 อาทิตย์ค่ะ เพราะเราไว้วางใจที่นี่ไงเราแบบเราเห็นแล้วแบบอุ๊ยมันโอเคแล้วกับเราจริงๆเราก็เลยตัดสินใจเลย
อา
nice มากค่ะเหมือนที่เราฝันไว้เลยเหมือนที่เราคิดไว้เลยว่าแบบคณะบุคลากรหรือแม้กระทั่งทีมแพทย์ทุกคนพูดดีทำดีเหมือนที่เราเห็นในรีวิวเลยทุกคนมันตรงจริงๆเอาง่ายๆคือทุกคนอยากสวยเนาะรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันเป็นใบเบิกทางอยู่แล้วเราก็เลยตัดสินใจที่จะดูดไขมันอีกอย่างนึงคืออยากแต่งตัวได้มากกว่านี้
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องเลือกที่นี่เลยที่โรงพยาบาล KMB คุณหมอลูกหนูเอ่ย
ประสบการณ์ค่ะประสบการณ์ของที่นี่รีวิวทีมแพทย์หรือแม้กระทั่งทีมบริการที่นี่พูดดีทุกคนเลยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราไว้วางใจเราสบายใจกับที่นี่เราก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ
อา